สวัสดีปีใหม่แล้วก็แฮปปี้สงกรานต์ด้วยนะครับ
Yes. Yes.
I know what you mean, the texture.
Yeah. Texture is different.
เพื่อนกายที่ใส่เสื้อแขนยาวครับก็ เฮียชอบดื่มเบียร์ <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมประมาณสัก 3-4 วันนะครับของเราทั้ง2คนนั่นเองนะครับทุกคน ก็ถ้าใครดูคลิปเก่าของเรานะก็คือเราอะ อยู่ที่หัวหินใช่ไหมครับก็ขับรถจากหัวหินประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงที่พัทยา
Come to พัทยา Welcome to Fun
เดินทางเหนื่อยเหมือนกันนะครับแล้วมาถึงก็ช่วงประมาณสักบ่าย 3นี่แหละ ก็เพื่อนของเราเนี่ยก็คือเพื่อนกายและก็เพื่อนเออร์เวนนะครับแล้วก็มีเพื่อนโจดี้มาตามมาเที่ยวที่พัทยาด้วยกันนะครับก็เป็นโรงแรมที่ผมเคยมาพักกับเดวิดประมาณสัก
I thought it's welcome
Friend everybody here. Welcome to พัทยา
cocktails.
Welcome to Fun City.
เราก็ได้ห้องเป็นชั้นที่ 7 นะครับ ห้องก็ประมาณนี้เป็นสไตล์สตูดิโอเนาะ ก็ เตียงค่อนข้างนุ่มนะครับก็คือโรงแรม Best Western Century นะครับ
Again, they're looking a bit.
ห้องก็ประมาณนี้นะครับมีทุกอย่างมีอ่างอาบน้ำมี
It must be 10 years old now. Yeah, 10 years old. So.
ระเบียงด้วยนะครับที่มองเห็นวิวทะเลของ มองไปฝั่งนั้นก็จะเป็นเกาะล้านนะแต่วันนี้ วันแรกที่เรามาถึงนี่ก็คือแบบ มองไม่เห็นเกาะล้านเลยนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ย ผมกับเดวิดก็ชวนเพื่อนๆนั่นแหละไป เดินที่จอมเทียนนะครับ เดินฝั่งของ หาดดงตาลนะก็จะเป็นหาดยาวๆแล้วก็เดินทะลุที่จอมเทียนได้นะครับ เดินไปประมาณสัก20 นาทีเนาะ
Came back more busier and
Okay, we are out now. You can do, Oh, last time we saw the grill. Yeah, and you can do banana salad as well. Banana salad. It's like the same version of the papaya salad. Yeah. There, I bought from here. Yeah, this sausage. Yeah. $2 each. Yeah, that's what I say. $2. Super Town. Yeah.
ก็นั่นแหละครับก็มากินอาหารค่ำนะครับกินอาหารเย็นแหละที่ซูเปอร์ทาวน์นะครับทุกคนก็ เป็นร้านอาหารประจำที่ผมกับเดวิดเนี่ยก็คือมากินบ่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเราสั่งอะไรมาบ้างเนาะ
Yes. Yes.
Mongol. Is it? Oh, green curry?
Your ผัดกะเพรา
Paki pao squid.
ผัดกะเพรา
Paki pao
ปลาหมึก
ปลาหมึก
Come on.
ปลาหมึก
ปลาหมึก yes.
ปลาหมึก
ผัดปลาหมึก
ปลาหมึก
Yes.
ปลาหมึก
I see you.
Yes.
I see you. You. You.
<laughs> Everyone, our friend want to learn Thai. Okay.
Did you order two?
I ordered
No, two lemon chicken.
Yes. น้ำปลาใช่ไหม น้ำปลาใช่ไหม
พริกน้ำปลา
โอเค โอเคโจดี้
Oh, thank you.
You want fish sauce?
Yeah, thank you.
Yes. เด้งไว้ตรงนี้เลยสองอย่างไว้ตรงกลาง I
I don't think we have room.
That
I need my water.
I will keep my water.
ตรงกลางเลยครับ นี่เลย
Oh my
Yeah, this is what I want to order.
We are the party in the house.
<laughs> Green is a Chinese
Chinese
broccoli. Yeah.
Nah.
Everyone going for the lemon chicken now.
Chicken is so good.
Yeah, David have lemon chicken as well.
Possibly my favorite dish in
Favorite, yeah.
Pattaya.
Really? Servants. Wow, there's multiple of those.
I thought it's gonna be a chicken breast. I can't remember.
No.
Different.
I know. I know what you mean. The texture, yeah.
Yeah, texture is different.
And it definitely have a
It's chicken meat.
lemon rind in the middle as well.
Yes.
เห็นไหมครับทุกคนว่ากับข้าวทุกอย่างคือหมดอะ <laughs> คืออร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับทุกคนเนาะก็เป็นวันที่ 2 ที่จอมเทียนนะครับที่พระตำหนักนะก็มากินอาหารเช้านะครับที่ Sky Gallery เนาะก็ผมเคยพาเพื่อนมาแล้วนะครับตอนปีที่แล้วเนาะมาผมก็สั่งไปตำถาดนะครับเดวิดก็สั่งแซนด์วิชเพื่อนโจดี้ก็สั่งเป็นไข่เจียวหมูสับเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศชายหาดเลยนะครับเดวิดก็นั่งอยู่ข้างหลังนะ ก็หลังจากที่เรานะครับก็คือกินอาหารเช้าเสร็จแล้วเนาะพอดีผมซักผ้าด้วยไงครับก็คือซักผ้าแล้วก็ปั่นแห้งด้วยนะครับก็คือหลังจากที่แบบว่าเราไปเรียกว่านะไปที่หัวหินแล้วใช่ไหมก็คือ 3-4 น่าจะประมาณ 5-6 วันนี่แหละก็อากาศร้อนด้วยนะครับช่วงนี้ก็เลยแบบต้องซักผ้าด้วยนะก็ผมก็พาเพื่อนโจดี้นั่นแหละมาเดินที่โคซี่บีชนะก็แถวนี้คือแบบนักท่องเที่ยวชาวแบบฝั่งของรัสเซียคือเยอะมากเลยนะผมตกใจผมไม่เคยมาเดินมาลงตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าแบบเยอะมากเยอะจริงๆเลยครับ ช่วงตอนเย็นนะครับก็คือนั่นแหละก็พาเพื่อนทั้งหมด 3 คนนะครับมาเดินที่จอมเทียนนะครับ ก็คือจอมเทียน Night Market หรือว่าตลาดจอมเทียนตอนช่วงเย็นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยจะซื้ออะไรมากินบ้าง
Need to find somewhere deep fry.
So what's Okay? What's your favorite here?
Deep fry, right?
Have a quick look.
Yogurt.
No, that's raw in here there.
But okay. Spring roll is hot. I can tell that already. They look at the core.
I can cook that.
This one, this one, this one.
I can make that anyway.
This one.
But really,
Good enough.
I know it will be
I sausage you can make.
Thing of Russian like is cucumber and small tomato.
right.
They all cucumber and tomato. They like to have.
Like salad.
คนรัสเซียชอบซื้ออันนี้ใช่ไหมครับ Yes. See,
Ah,
Russian like to have.
okay.
Yes. Have
So we got
spring roll.
a spring roll and we got the prawn deep fry. Gonna get fatter and fatter.
Yeah, it's good.
Put some the ice in there, just like a smoothie anyway.
It's smoothie yogurt.
Yeah.
Yeah.
It's a smoothie with yogurt.
Yeah, okay.
Yeah.
Really just reheat.
เนี่ยครับทุกคนก็มี 5-6 อย่างนะครับ ซื้อมามีไส้กรอกอีสานด้วยนะ แล้วก็พวกเขาเรียกว่า สลัดโรเนาะเดวิดก็กินไปแล้ว
Cheers.
Yes.
Cheers, cheers, yeah.
We had a photo shoot with the beer company.
เพื่อนกายที่ใส่เสื้อแขนยาวครับก็ เฮียชอบดื่มเบียร์ <laughs> จะแบบ enjoy มากๆเลยนะครับ ก็คือแบบมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่พัทยาที่จอมเทียน
You'll be famous on internet.
Well, I assume so.
อันนี้คือไม่ใช่อาหารเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ มานั่งกินแบบ คือเรียกว่าแบบกับแกล้มใช่ไหม ถ้าแบบว่าบ้านเราเนาะ กับแกล้มกินคู่กับ เครื่องดื่มประมาณนี้นะครับ
Oh.
This is from Chiang Mai.
I have had, yeah. Never again there, but
ได้อยู่อร่อยอะ Hot spicy. I think the curry in there. Not curry, like a spice, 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 yeah.
Spice. Prawn.
Are they sea or river?
<laughs> We didn't ask that. Sea or river. I think they have a lot in the
They'll be sea, surely.
สมุทรสาคร
You think so?
Dead or alive?
Yeah, <laughs> you have to ask that question.
Definitely dead.
Deep fried prawn.
All right.
Southeast Asia was I went to a market in
It's such a really clever.
นั่นแหละครับทุกคนก็นั่งที่จอมเทียนประมาณสัก1 ชั่วโมงครึ่งเนาะ ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยก็นั่งแท็กซี่นะครับ ไปที่พัทยาใต้นะครับ ก็ จองผ่านแอปนะครับ ก็คือทุกวันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็เรียกแท็กซี่ผ่านแอป จ่ายไป จำไม่ได้ครับ น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คืนนี้เรามากิน ข้าวเย็นนะครับที่เรือนไทยนะครับ เป็นร้านอาหารที่ ผมก็เคยมาแล้วนะครับ ก็คือผมแต่ก่อนก็คือพักแถวนี้แหละกับเดวิดนะ เนี่ยเป็นโรงแรมที่ผมเคยพักชี้ไปตรงนั้นเมื่อกี้นะครับ ก็สั่งมาประมาณสัก หลายอย่างนะมีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยนะครับ มีคอหมูย่าง มี ผัดผักบุ้งเนาะ แล้วก็พวกแผนงนะครับ ก็จะมีแบบ รำไทยด้วยนะครับ เหมือนว่าแบบ พาเพื่อนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็หลังจากนั้นนะครับก็พากันไป นั่งที่อื่นต่อนิดหน่อยนะครับ แต่ก็คือ แถวนี้ก็จะมีแบบ เขาเปิดเพลงกันสนุกสนานนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับ นั่นแหละก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของเรานะครับที่พัทยาเนาะ แต่เพื่อนโจดี้เนี่ยก็คือมาที่ พัทยาจอมเทียนแค่ 2 วันเองนะครับ วันนี้ก็เลยต้องพาโจดี้นะครับไป มานั่งรถบัสนะครับ กลับไปที่สุวรรณภูมิเนาะ แต่ช่วงบ่าย 2นะก็คือตั๋วเต็มนะครับ ก็คือไม่มีที่นั่งก็เลยซื้อตั๋วเป็นบ่าย 3นะครับ ก็เลยพาโจดี้เนี่ย มาเดินที่บิ๊กซีพัทยาใต้นะครับ ผมก็ซื้อของที่บูธด้วยนะครับ เดวิดก็ซื้อของนั่นแหละ ก็เลยกลับไปที่จอมเทียนอีกครั้งหนึ่งก็ โจดี้ก็ say goodbye นะครับ บ่าย 3นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็คือผมกับ รอเพื่อนเนาะกายแล้วก็เออร์เวนนั่นแหละ ก็จะไปเดินที่พระตำหนักซอย 6 นะครับ เดินพาทั้งสองคนเนี่ยไป อันนี้ก็จะเป็นวิวพัทยาพาร์คเนาะ ตลาดแถวนี้ก็จะเป็นตลาดแล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นตลาดรัสเซียนะเขาบอกว่าเป็นตลาดรัสเซียนั่นแหละ รัสเซียเยอะมากนะครับ ฝั่งของ โซเวียตยูเนียนเนี่ยเป็นแบบรัสเซีย ยูเครนนะครับอุซเบกิสถานนะครับ คาซัคสถานอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเยอะมากเลยนะครับ เขาแบบ คนฝั่งเนี้ยก็คือประเทศของฝั่งเนี้ยคือแบบเขาชอบผลไม้มากเลยนะครับ แล้วก็แบบเขาชอบกินพวก ปลาย่างเกลืออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคือชอบนะครับ เนี่ยก็จะเป็นพวกกับแกล้มเนาะที่เราสั่งมากินก็มีขนมปังปิ้งนะครับ มีอะไรเนี่ยมีไก่ย่างด้วยนะครับ มี เนื้อย่างเนาะหมูย่างนะครับ แล้วก็พวกอย่างอื่นด้วยนะครับประมาณสัก 3-4 อย่างนั่นแหละสั่งมานะครับ แต่ขนมปังเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่า ผมว่ามันดูสวยนะขนมปังนะ ไม่ใช่อันนี้นะแต่เป็นขนมปังปิ้งที่เห็นนะ คือเขาหั่นแล้วก็ทาเนยไว้ครับ ขนมปังมันแห้งอ่ะ มันแข็งมากเลยนะแต่อย่างอื่นคืออร่อยหมดเลยครับ
It just tastes like chicken, and it's only one bone.
The leg.
Yeah, the leg.
And you suck it off like a.
We are done for the Russian market.
Yeah.
ถามว่าเพื่อนชอบไหมก็ชอบนะชอบบรรยากาศชอบตลาดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนเออร์เวนที่ใส่แว่นนะที่เดินคู่กับผมเมื่อกี้นะครับ เดินผ่าน ร้านขายผลไม้ด้วยโอ้ยมะม่วงแบบโอ้ยอยากกินมากๆเลยนะครับ เห็นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเพื่อนว่านี่ไงอะโวคาโดเนี่ยลูกใหญ่จริงๆ อะโวคาโดเนี่ยลูกใหญ่กว่าออสเตรเลียด้วยซ้ำ
I see you. It's big.
I know.
We are waiting for the
โอเคครับนั่นแหละก็เป็นเวลาสัก 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับแล้วก็มารอ2แถวนะครับแต่แถวพระตำหนักก็จะนั่ง2แถวไปที่ จอมเทียนอีกแล้ว ก็จ่าย2แถวก็คนละ10 บาทครับง่ายๆสะดวก มากินที่ Iris Pub นะก็จะเป็นร้านอาหาร ที่ เราเคยมากินนะครับก็ชื่อว่า Paddy Pub เนาะสั่งเป็นอาหารฝรั่งเลยนะครับเป็นสไตล์ Irish ร้านนี้ก็เรามากินบ่อยแล้วนะครับก็คือแบบ <laughs> ก็คือในคลิปก็คือผมบอกว่าผมมากินบ่อยใช่ไหมคือ เราอยู่ที่นี่นานแล้วไงครับแต่ก่อนเนาะก็แบบรู้จักจอมเทียนอะไรเงี้ยก็รู้จักดีนะครับ ก็เลยแบบก็จะเป็นร้านแบบร้านประจำร้านที่แบบเราเคยมากินเนาะ สั่งมาก็คือคนละอย่างนะครับทุกคน ก็ ถามว่าเป็นไงบ้างนะครับก็ อร่อยนะผมสั่งเป็น Irish Stew นะครับ ที่เป็นอันนี้ก็ทำกับเนื้อ สตูก็เป็นสตูเนื้อเป็นเนื้อออสเตรเลียนนะเดวิดก็เป็น chicken parma นะกินคู่กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัด
The chicken parma. The chili parma.
นั่นแหละครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของเพื่อนทั้งสองคนเนาะก็พาไปนั่งแถวจอมเทียนนั่นแหละไปนั่ง relax พักผ่อนนะครับพาเพื่อนมาสนุกด้วย ก็เดี๋ยว พาไปดูโชว์ด้วยนะครับ จอมเทียน
More crowded, more people walking past.
Yeah. Yes.
That's what he said.
Iced tea.
Yeah. Long Island iced tea.
Never say no to a Long Island.
<laughs> And then I saw, I think it's quiet tonight. Quite quiet.
It's very quiet. It's Saturday and it's really quiet. It was busier on Thursday.
Thursday night.
ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณมากนะครับที่แวะมาชมคลิปของเราทั้ง 2 คนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆด้วยกันแล้วก็เป็นคลิปก็คือ 5 คนนั่นแหละครับ 5 คนเนาะที่พัทยาแล้วก็จอมเทียนนะครับ ก็ปีนี้ผมกับเดวิดก็คือไม่ได้เล่นสงกรานต์นะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็คือเราก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยเราก็อยู่เกาะนะครับ แต่อยู่เกาะอะไรเอ่ย เดี๋ยวก็คือตามมาคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่แวะมาชมคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย